พระธรรมคำสอน หัวข้อ มรรค 8 หรือมรรคมีองค์ 8 หนทางดำเนินสู่ทางดับทุกข์ พ้นทุกข์ ที่เรียกว่ามรรคมีองค์ 8เนี่ยก็เพราะว่าเป็นเส้นทาง 8 สายที่ต้องทำทุกๆเส้นทางอย่างสม่ำเสมอเพื่อไปถึงเส้นทางสู่ทางดับทุกข์นั่นเอง นะครับก็ประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็น สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องหรือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบหรือความคิดที่ถูกต้อง 3. สัมมาวาจาคือวาจาที่ถูกต้องหรือวาจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะหรือการปฏิบัติหรือ การกระทำชอบหรือการปฏิบัติที่ถูกต้อง 5. สัมมาอาชีวะคือการหาเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมา วายามะ คือความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ จาก 8 ข้อนี้นะครับถ้าเกิดเราขมวดมาเนี่ยเราจะได้อยู่ 3 หมวดด้วยกัน อันที่ 1 และอันที่ 2 คือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะเนี่ยก็จะเป็นอยู่หมวด ปัญญา นะครับสังเกตได้เลยว่าเริ่มจากปัญญาก่อนให้มีปัญญาให้ รู้มีความรู้มีความรอบรู้ก่อนว่าอะไรเป็นอะไร แล้วจะได้ ลงมือทำได้ถูกต้องนะครับ แล้วหมวดที่2เนี่ยจะเป็น3 4 5นะครับก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ก็คือให้รู้ว่า เราอ่ะจะควรจะพูดจาแบบไหน นะครับแล้วจะประกอบอาชีพ แล้วก็ลงมือกระทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็ประกอบอาชีพอะไร ก็จริงๆก็ ลักษณะคล้ายๆเหมือนแบบ อันแรกเป็นหมวดปัญญาอันที่2เนี่ยเป็นหมวดเกี่ยวกับเรื่อง เป็นเรื่องศีล นะครับ ใจความก็รวมมาแล้วเนี่ย ก็เป็นการขยายความของเรื่องศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะครับแต่เอาปัญญานำแล้วก็ศีล แล้วก็ค่อยหมวดที่3มาเป็นเรื่องสมาธิ สมาธิก็คือ มี สัมมาวายามะมีความเพียรชอบ สัมมาสติ มีสติชอบหรือมีสติที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็สัมมาสมาธิ มีความตั้งมั่นชอบ นะครับ ก็ เรียกว่าเป็นเรื่อง ที่ต้องมาฝึกให้มีสมาธิ นะครับแล้วมันจะถึงจะเกิดผลในทางที่จะดับทุกข์ได้จริงเพราะบางทีเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วแหละแต่บางทีพอเหตุการณ์เข้ามากระทบเราหรือเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราก็ไม่มีสติเราก็ ไม่สามารถนำปัญญานั้นมาใช้ได้เพราะ สติเนี่ยเป็นเหมือนเป็นความ ปัญญาเนี่ยเหมือนเป็นความคมเหมือนเป็นใบมีดแต่ เหมือนเป็นความคมของมีดนะครับแต่ว่า สมาธิหรือสติสมาธิเนี่ย หรือไอ้ตัวสมาธิเนี่ยหมวดนี้เนี่ยเหมือนเป็นความหนักแน่น มีพลังที่จะ เอาปัญญามาใช้ให้เกิดผลได้ไม่งั้นมีปัญญาแต่แบบ พอเจอเหตุการณ์อะไรทีไร แล้วมันเหมือนมันหวั่นไหวอ่ะแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยมันไม่หวั่นไหว นะครับ ใครที่เรียนรู้หรืออ่านธรรมะมาเยอะหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่เวลาเจอเหตุการณ์จริงเนี่ย มันก็ต้องยอมรับว่าตราบใดที่ถ้ายังไม่หลุดพ้นเนี่ยมันก็ยังทุกข์นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันทีละตัวนะครับ ตัวแรกคือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องหรือความเห็นชอบนะครับ คือ เป็นหมวดปัญญามันก็คือต้อง มีความรู้ว่าเห็นว่าอะไรเป็นอะไรหรือที่สำคัญคือความรู้ใน เรื่องอริยสัจสี่ ก็คือ เห็นสัจธรรมทั้ง4ข้อก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพราะเราจะดับทุกข์ได้เนี่ยเราต้องเห็นว่า ทุกข์เนี่ยคืออะไร สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เนี่ยเราจะละได้ยังไง นะครับ แล้ว นิโรธก็คือสภาพที่พ้นทุกข์แล้วเนี่ยเป็นยังไง นะครับ ก็คือเป็นนิพพานแล้วเป็นยังไงนั่นเองนะครับ แล้วอันที่4ของอริยสัจ4เนี่ยก็คือมรรคมีองค์8นั่นเองว่าแล้วเราจะต้อง ทำตัวยังไงคิดยังไงพูดยังไงดำเนินชีวิตยังไงฝึกจิตฝึกใจยังไง ถึงจะ ดำเนินสู่ทางพ้นทุกข์ก็คือมรรคมีองค์8นะครับ นี่อันแรกก็คือมาในเรื่อง หมวดปัญญานะครับสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเห็นชอบนะครับ คือเห็นด้วยปัญญานั่นเองนะครับ ข้อที่2สัมมาสังกัปปะนะครับดำริชอบความคิดชอบ ความคิดเนี่ยถือว่าเป็นการปรุงแต่งอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราปรุงแต่งโดยใช้ปัญญาประกอบด้วยเนี่ย ก็จะ คือความคิด ใน ในการที่จะแบบออกจาก กาม คำว่าออกจากกามคือ ความเพลิดเพลิน นะครับหรือของที่เราชอบที่ถ้าเกิดเราไปหลงไหลมันหรือเราชอบมันหรืออะไรบางทีมันจะกลายเป็นความอยากเป็นตัณหาอยากจะดึงมันเข้ามานั่นเองนะครับหรือเรียกว่าถ้าในหมวดกิเลสก็คือความโลภนั่นเองถ้าเราจัดการกับตรงนี้ได้เนี่ย เราก็จะมีความคิดที่ถูกต้องว่า เราจะออกจากกามยังไงออกจากความชอบยังไงออกจากความโลภยังไง ออกจากความอยากยังไงนะครับ แล้วความคิดที่ถูกต้องอันต่อมาเนี่ย ก็คือ ความไม่พยาบาท ความไม่พยาบาท ก็คือ อยู่ในหมวดของโทสะนั่นเองคือสิ่งใดที่เราไม่พึงพอใจเราก็วาง เราไม่แบบพยายามไปต่อต้านเราไม่พยายามไปแทรกแซงเราไม่พยายามไปทำร้ายทำลาย นะครับ อันนี้แค่อยู่ในหมวดความคิดนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในหมวดที่เป็นมโนกรรมนะครับ และ ต่อมาก็คือ การไม่เบียดเบียน อันแรกเนี่ยคือเราก็ไม่เบียด เราไม่ให้คนอื่นมาเบียดเบียนเราแล้วเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยนะครับ การอยู่ร่วมกันในสังคมก็จะเป็นสุข นะครับก็จะพ้นทุกข์ได้อีกทางหนึ่งนั่นเองก็คือต้องมีความคิดที่ถูกต้องดำริชอบนะครับ ก็จริงๆดูแล้วเนี่ยก็เรียกว่าไม่เบียดเบียนก็คือไม่ไปหลงนั่นเอง จริงๆรวมความก็คือไม่โลภ ไม่ โลภไม่โกรธไม่ โลภะโทสะโมหะนั่นเองกิเลส3ตัวนะครับแล้วอยู่ในหมวดของมโนกรรม นะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับ สัมมาวาจา ก็คือมีวาจาที่ถูกต้องมีวาจาชอบ หมายถึงการเว้นจากการพูดเท็จ พูดเท็จก็คือพูดไม่เป็นความจริงซึ่งหลักในการพูดจริงๆเนี่ยทางพุทธศาสนาวางไว้อยู่แล้วก็คือ ให้เป็นความจริงและให้เป็นประโยชน์และให้ถูกต้องเหมาะสมกับ ผู้พูดผู้ฟัง สถานที่บุคคลพูดง่ายว่าถูกต้องตามกาลเทศะเหมาะสมตามกาลเทศะนั่นเองแต่สิ่งที่ไม่ควรหรือ ไม่ควรจะพูดนั่นก็คือไม่พูด เขาเรียกว่า ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ หยาบคายหรือส่อเสียดหรือเพ้อเจ้อ นะครับ หรือ ก็อยู่ในหมวดใจความเกี่ยวกับเรื่องศีลในเรื่องศีลข้อที่4นะครับ การพูด ต่อมาข้อที่ 4 คือสัมมากัมมันตะ สัมมากัมมันตะคือการปฏิบัติ การกระทำที่ถูกต้อง นะครับ หมายถึง เจตนาละเว้นการฆ่าการลักทรัพย์และการประพฤติผิดในกาม นะครับก็จริงๆอยู่ในศีล5ในข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นั่นเอง แล้วก็อยู่ใน กุศลกรรมบท10ในหัวข้อในเรื่องกายนั่นเองนะครับ กายกรรมนั่นเองนะครับ พูดก็ดีแล้วการกระทำก็ดีแล้วต่อมา คนเราเนี่ยจะต้อง เลี้ยงชีพ หรือทำมาหากิน หรือ จะอยู่รอดในชีวิตได้เนี่ย ก็ต้องมีการเลี้ยงชีพชอบสัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบ เลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ซึ่งหมายถึง การละเว้นการ มีอาชีพหรือมิจฉาชีพนั่นเองการมีอาชีพที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นมิจฉาชีพก็อาชีพที่เป็นมิจฉาชีพคืออาชีพที่ ให้ละเว้นจากการอาชีพที่ต้องมีการฆ่าสัตว์ หรืออาชีพที่ ต้องเบียดเบียนผู้อื่น ก็หลักเหมือนเดิมคือไม่เบียดเบียน ถ้าเมื่อกี้นี้สังเกตก็จะตรงกับในเรื่องสัมมา สังกัปปะหรือดำริชอบหรือความคิดชอบนั่นเองแล้วก็อยู่แบบไม่เบียดเบียน ถ้าในสังคมในโลกนี้ไม่มีการเบียดเบียนกัน สังคมหรือโลกนี้ก็จะ สันติสุขนะครับ แต่เป็นไปได้ยากเพราะคนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้วแต่ว่า ในทั้งส่วนเรื่องการระวังทั้งความคิดการระวังทั้งจิตใจการระวังทั้งการกระทำ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยได้มากนะครับความสงบสุขจะเกิดขึ้นสันติสุขจะเกิดขึ้น ต่อมา ข้อ678นะครับก็คือในหมวดเรื่องสมาธิ สัมมาวายามะความเพียรชอบความเพียรชอบตรงนี้เนี่ยเขาจัดอยู่ในหมวดในเรื่องสมาธิ คือการที่เรา มีเจตนาหรือที่จะโฟกัส ในสิ่งที่เราทำ อย่างตั้งใจนะครับ แล้วในเรื่องความเพียรชอบตรงนี้เนี่ยเขาให้มาพิจารณาในส่วนที่เป็นในเรื่อง หัวข้อทำในเรื่อง สัมมัตทานสัมมัตประธาน4นะครับก็คือในเรื่องให้พิจารณาว่าสิ่งที่เราจะพยายามทำต่อไปเนี่ยมันเกี่ยวกับกุศลหรืออกุศลยังไงบ้าง นะครับ ก็แบ่งได้4ข้อด้วยกันนะครับสัมมัตประธาน4เนี่ยคือ ความพยายามหรือความเพียรที่จะป้องกันไม่ให้อกุศลที่ ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยก็อย่าให้มันได้เกิดเลยนะครับ แล้วถ้า อะไรที่อกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ให้มันละลงไปนี่คืออันที่สอง แล้วอีกสองอันก็คือในเรื่องกุศล ก็คือให้ทำกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นนะให้มันได้เกิดขึ้น และ กุศลอะไรที่เราทำแล้วหรือมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ให้ดำรงรักษาเอาไว้หรือทำให้มันมากขึ้นทำให้มันเจริญ นะครับนี่ก็เรียกว่า ความเพียรชอบ ความเพียรชอบเนี่ย ก็จะมุ่งหมายในเรื่องสัมมาประธานสี่ตรงนี้นะครับในเรื่องกุศลหรืออกุศลก็คือต้อง ทำในส่วนที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง อกุศลก็ เอาออกคือพูดง่ายๆถ้าภาษาทั่วๆไปก็คือว่า อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าทำ หรืออะไรที่มันทำอะไรไม่ดีแล้วก็เอาออกไปซะถ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็เลิกกันไป นะครับ แล้วอะไรที่ดีก็ทำนั่นเอง พูดง่ายๆว่าในเมื่อ เรามีปัญญารู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่าดีไม่ดีแล้วอ่ะเราก็เลือกทำในสิ่งที่ดีอะไรไม่ดีเราก็อย่าไปทำหรืออะไรที่ทำไปแล้วก็เอาออกไปซะถ้ามันไม่ดี ก็แค่นั้นนะครับ ต่อมาสัมมาสติ การมีสติที่ถูกต้องนะครับการมีสติชอบ การระลึกได้ หรือให้พิจารณาเรื่อง สติปัฏฐาน4ก็คือกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรม นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้รู้สึกตัว ให้เห็นถึง ความคิดเห็นถึงการกระทำของตัวเรานะครับระลึกได้ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเองนะครับ แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วขอพูดตรงนี้นิดนึงครับว่าเหตุใกล้ของการเกิดสติตรงนี้เนี่ยก็คือการจดจำสภาวะได้เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูกายดูใจ ตัวเองเรื่อยๆจะได้เห็นกายเห็นใจของตัวเองไม่ว่า จิตจะคิดอะไรกายจะทำอะไรก็เห็นเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆก็จะไม่สามารถ อกุศลต่างๆก็ไม่สามารถจะหลุดรอด หรือบังเกิดขึ้นได้ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ แล้วเมื่อถ้ามีสติแล้วเนี่ยมันจะเกิดความสุขโดยปริยาย มันก็จะเรียกว่า เป็นเหตุให้เกิดความสุข และความสุขก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิในตัวต่อไปนั่นเอง แล้วไอ้ตัวสมาธิเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็น ตัวเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ด้วยเช่นกันแต่ต้องเป็นสมาธิแบบสัมมาสมาธินะครับคือการตั้งมั่นของจิตที่ถูกต้อง นะครับเพราะว่าจริงๆสมาธิเนี่ยมันมีทั้งสมาธิที่แบบ มิจฉาสมาธิหรือว่าสมาธิที่ไม่ดีเอาไปใช้ประโยชน์ที่ไม่ดีแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือว่า เป็นสมาธิต้องเป็นสมาธิที่เป็นกุศลด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดมีรากฐานมาจาก ไอตัวสติเนี่ยก็แน่นอนว่าจะเป็นสัมมาสมาธิแน่นอน แล้วก็คือจะมาทำให้เกิดเป็นฌานการเพ่งการ ตั้งมั่นของจิตโดยเริ่มตั้งแต่จะเป็นแบบ การ วิตกวิจารปิติสุข เอกคตา นะครับแล้วพอเมื่อ มาจนถึงเอกคตาแล้วเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ย ก็ เข้าสู่อุเบกขาคือการ วางเฉยณอารมณ์ สุข กับเอกคตานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสมาธิ แล้วสามารถที่จะนำทั้งสติสมาธิหรือความเพียรตรงนี้เนี่ย เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างดี นะครับ แล้วรวมขมวด ทั้ง8ข้อเนี่ย มันไปพร้อมๆกันไปเรื่อยๆฝึกให้อย่างสม่ำเสมอค่อยๆเพิ่มค่อยๆสังเกตค่อยๆทำไป นะครับ แล้วมันจะเป็นหนทาง ที่นำไปสู่การดับทุกข์หรือในหลายๆตำราเรียกว่าเป็นทางสายเอกหรือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลางนะครับ ก็ ในเรื่องมรรคมีองค์8ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับในเบื้องต้นยังมีรายละเอียดอีกมากมายน่าสนใจน่าศึกษามากๆครับผม สาธุครับ